สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ ในวันจันทร์นะครับที่ 4 กันยายน พศ 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะคุงจะพาพวกเรามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์จากหนังสือเรื่อง Electronic Learning by Learning นะครับหนังสือไอน์สไตน์นะครับอันนี้อาจารย์เขา วิทยาทานมาให้พี่นะครับ ก็พี่เรียนจบไปหลายปีครูเขาก็นึกถึงนะก็เอามาให้สอน พวกเรานี่แหละนะครับ อ่ะ ตัวอุปกรณ์ก็พร้อมนะครับ หนังสือก็พร้อมเนาะ วันนี้จะทำโครงงานอะไรนะครับ นับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเตรียมทำโครงงานแรกของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันหนึ่งนะครับ พี่โนบิตะสอนอยู่ 2 ตัวโครงงานนะครับ ไปกันเลยนะครับ โครงงานที่จะพาทำวันนี้วันแรกนะครับ ของหนังสือเล่มสีส้มนี้ก็คือ โครงงานเสียงอิเล็กทรอนิกส์1นะครับ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันนะครับ แผ่น protoboard นะครับ ขนาด 390 จุดเชื่อมต่อนะครับ 1 แผ่นต้านทานค่าคงที่ค่า 100 กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำเหลืองทองนะครับ 1 ตัวเนาะ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 5 กิโลโอห์มนะครับ ในหนังสือบอกว่าค่า 5.1 K โอห์มนะ แต่พี่โนบิตะคุงมีค่า 5 กิโลโอห์มนะครับ สามารถใช้แทนได้นะ ค่าสีนะครับ เขียว ดำ แดง ทองนะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 100 โอห์มนะครับ น้ำตาลดำ น้ำตาลทอง 1 ตัว ตัวเก็บประจุชนิดไม่มีขั้วนะครับ 0.02 ไมโครฟารัด 50 โวลต์นะ เบอร์ 203 นะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ เบอร์ C9012 นะครับ 1 ตัว ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN เบอร์ C9013 นะครับ 1 ตัว ไมโครสวิตช์นะครับ หรือสวิตช์กดติดปล่อยดับ 2 ขานะครับ 1 ตัว สายไฟต่อวงจร 2 เส้นนะครับ หลอด LED เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิลลิเมตรนะครับ ขายาวแอโนด ขาสั้นแคโทด หรือดูที่รอยบากก็ได้นะครับ ลำโพงค่า Impedance 8 โอห์ม กำลังขับ 0.25 วัตต์ 1 ตัวนะครับ แบตเตอรี่ 3 โวลต์ พร้อมรางฐานนะครับ ให้เราประกอบวงจรตามภาพที่ 6:2 นะครับ ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดตามตำแหน่งให้ถูกต้อง เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราป้อนแบตเตอรี่ 3 โวลต์นะครับ เข้าที่วงจรนะครับ จากนั้นนะครับให้เราลองกดสวิตช์ S1 นะครับ ตามพี่โนบิตะได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีเสียงคล้ายเสียงแตรรถยนต์นะครับ ดังออกจากลำโพงนะ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อเราต่อวงจรตามภาพที่ 6:2 นะครับ เมื่อกดสวิตช์ S1 นะครับ จะได้ยินเสียงคล้ายเสียงแตรรถยนต์ดังออกที่ลำโพง โดยวงจรนี้ใช้ทรานซิสเตอร์ NPN นะครับ เบอร์ C9013 ทำหน้าที่ขยายสัญญาณเสียง โดยรับสัญญาณ Input ที่ขาเบสนะครับ มีสวิตช์ S1 เป็นตัวตัดต่อสัญญาณ Input โดยใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ C9012 ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP และ C1 ค่า 0.02 ไมโครฟารัด เป็นวงจรกำเนิดความถี่ออกที่ขา collector ของทรานซิสเตอร์ Q1 ส่งไปที่ขาเบสของทรานซิสเตอร์ Q2 เบอร์ C9013 เป็นวงจรขยายสัญญาณเสียงที่ออกจากลำโพงต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พี่โนบิตะคุงก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะครับ ซื้อ Super Thanks ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่โนบิตะก็จะพาไปทำโครงงานถัดไปต่อนะครับ เหลืออีกหนึ่งโครงงานเนาะของวันนี้นะครับ